ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีค่ะมอบโฉนดที่ดินให้กับชาวบ้านอำเภอเมืองนะคะจำนวนหนึ่งร้อยสองแปลงภายใต้โครงการมอบโฉนดที่ดินทั่วไทยนำสุขคลายทุกข์ให้ประชาชนเพื่อสิทธิ์และก็ประโยชน์ในการมีเอกสารสิทธิ์ที่ดินของประชาชนค่ะ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะนายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในพิธีมอบโฉนดที่ดินตามโครงการมอบโฉนดที่ดินทั่วไทยนำสุขคลายทุกข์ให้ประชาชนค่ะ โดยทางด้านของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะได้มีการมอบโฉนดที่ดินให้กับชาวบ้านตำบลปากแพรกอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีจำนวนหนึ่งร้อยสองแปลงด้วยกันภายใต้โครงการมอบโฉนดที่ดินทั่วไทยนำสุขคลายทุกข์ให้ประชาชนตามที่กรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยได้มีการจัดโครงการเดินสำรวจรังวัดรูปแปลงโฉนดที่ดินนะคะแล้วก็เดินสำรวจออกโฉนดที่ดินด้วยระบบโครงข่ายรังวัดด้วยดาวเทียมที่มีความถูกต้องค่ะโดยระบบนะคะก็จะครอบคลุมทั่วประเทศซึ่งเป็นไปตามนโยบายลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็กระจายการถือครองที่ดินของรัฐบาลค่ะ สำหรับจังหวัดกาญจนบุรีนะคะได้ขอจัดสรรงบประมาณในการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินให้กับประชาชนในเขตพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตห่วงห้ามที่ดินจังหวัดกาญจนบุรีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ค่ะที่ได้ผ่านการพิสูจน์สิทธิ์จากคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาบุกรุกที่ดินของรัฐจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ทางด้านของกรมธนารักษ์นะคะได้อนุมัติออกโฉนดที่ดินตามผลการพิสูจน์สิทธิ์ของกบรกาญจนบุรีซึ่งก็มีจำนวนประมาณ เก้าพันเก้าร้อยสิบแปด แปลงค่ะโดยในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยทางศูนย์อำนวยการนะคะได้มีการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ค่ะได้เข้าดำเนินการรังวัดเพื่อออกโฉนดที่ดินของจังหวัดกาญจนบุรีในพื้นที่ สี่ อำเภอก็ได้แก่นะคะอำเภอเมือง อำเภอพนมทวน อำเภอท่าม่วง แล้วก็อำเภอห้วยกระเจ้าค่ะเป้าหมายจำนวน เก้าสิบสาม แปลงต่อสายต่อเดือนนะคะรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม แปลงค่ะ ในส่วนของอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะตอนนี้ก็ได้มีการดำเนินการแล้วเสร็จแล้วก็ได้นำมามอบให้กับประชาชนในครั้งนี้รวมทั้งสิ้นจำนวน แปดสิบห้า ราย หนึ่งร้อยสอง แปลงด้วยกันค่ะ